จากที่เคยบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า SEasyCash คือวงเงินสินเชื่อเงินสดที่เราสามารถเบิกจาก Shopee เข้าบัญชีธนาคารของเราได้ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยสมัครรับวงเงิน SEasyCash แล้วได้รับอนุมัติแล้วนะคะ มีวงเงินสดพร้อมใช้แล้ว แล้วต้องการจะเบิกเงินมาเข้าบัญชี แต่ไม่รู้ว่าจะเบิกยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกวิธีการเบิกเงินสดจาก SEasyCash เพื่อเข้าบัญชี เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันค่ะ กดเปิดเข้าไปที่แอป Shopee เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วให้ไปที่มุมขวามือด้านล่างสุด จะมีรูปคนที่เขียนว่าฉัน กดตรงคำว่าฉันค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่ตรงข้างล่างตรงนี้จะมีคำว่า SEasyCash และวงเงินที่เราสามารถเบิกถอนได้นะคะ เราเหลือวงเงินที่สามารถเบิกออกมาได้เท่าไหร่ ระบบเขาจะแจ้งเอาไว้ให้ตรงนี้เลย ทีนี้ของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยถอนเลยนะคะ เพิ่งอนุมัติวงเงินมาได้นะคะ วงเงินทั้งหมดที่เราได้รับจะแสดงอยู่ตรงนี้เลยทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำการเบิกเงินจาก SEasyCash นะคะ ก่อนที่เราจะไปถอนวงเงินจาก SEasyCash ออกมาเนี่ย ระบบการถอนเงินของทาง SEasyCash นะคะ จะเป็นการถอนเงินแล้วก็เอาเข้ามาไว้ใน Shopee Pay แล้วเราก็ไปถอนจาก Shopee Pay อีกทีหนึ่งเพื่อมาเข้าบัญชีธนาคารของเรา ในคลิปนะคะก็เลยจะให้เพื่อนๆดูก่อนว่าก่อนที่เราจะไปกดถอนเงินนะคะ ของในคลิปนะคะ มีเงินใน Shopee Pay เหลืออยู่ 682 บาท 7 สตางค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพอเรากดถอนเงินเสร็จเงินจะเข้ามาอยู่ใน Shopee Pay ค่ะ ตอนนี้เราจะไปกดถอนวงเงินจาก SEasyCash เพื่อเข้ามาใน Shopee Pay ของเราก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดลงไปตรงคำว่า SEasyCash ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่ตรงหน้านี้นะคะ เขาจะแสดงวงเงินคงเหลือทั้งหมดที่เราได้รับอนุมัติจากทาง Shopee นะคะ จะเป็นวงเงินที่เราสามารถใช้ได้ทั้งหมดใน SEasyCash เวลาที่เราจะใช้วงเงินนะคะ ให้เรากดลงไปตรงคำว่าสมัครขอสินเชื่อตรงนี้นะคะ กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าคำขอเบิกใช้สินเชื่อ วงเงินทั้งหมดที่เราได้รับนะคะ จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ เราสามารถถอนเงินทั้งหมดทั้ง 15,000 เลยก็ได้ ที่ด้านบนตรงนี้ระบบเขาจะแจ้งเลยนะคะ ว่าเราสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่ 500 บาท ไปจนถึง 15,000 บาทนะคะ เพื่อนๆต้องการจะถอนเท่าไหร่นะคะ สามารถพิมพ์ระบุเป็นจำนวนลงไปตรงช่องนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้ในคลิปจะถอนให้ดู 1,000 นะคะ จะพิมพ์ 1,000 ลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มากดเลือกระยะเวลาการผ่อนชำระ ว่าเราจะผ่อน 2 เดือน 3 เดือน หรือว่า 6 เดือน ซึ่งระยะเวลาการผ่อนชำระนะคะจำนวนเดือนของแต่ละคนที่ได้รับอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้แล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่ทางระบบ Shopee เขาเป็นคนอนุมัติให้นะคะ เรามาดูในคลิปกันต่อนะคะ ตอนนี้เราเลือกระยะเวลาผ่อนอยู่ที่ 2 เดือน ระบบเขาจะแจ้งนะคะว่าเขาจะโอนเงินไปให้ที่ Shopee Pay ตรงนี้นะคะจำนวนเงินที่จะได้รับคือ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 25%โดยดอกเบี้ยรวมทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายนะคะ จะอยู่ที่ 30 บาท 57 สตางค์ และยอดชำระเงินรายเดือนนะคะ เราจะต้องผ่อน 2 เดือน เป็นจำนวนเงินงวดละ 515 บาท 68 สตางค์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สะดวกนะคะ ที่ต้องการจะชำระยอด 2 เดือนนะคะ เราสามารถกดลงไปตรงคำว่าขอใช้สินเชื่อตรงนี้ได้เลย แต่ทีนี้ใครนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ รู้สึกว่ายอดผ่อนชำระต่อเดือนยังสูงเกินไป เราสามารถกดลงไปตรงคำว่า 3 เดือนตรงนี้นะคะ แล้วไปดูยอดเปรียบเทียบได้ เดี๋ยวเราลองกดลงไปตรง 3 เดือนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าระบบเขาจะแจ้งเหมือนเดิมเลยว่าเขาจะโอนเงินไปให้ที่ Shopee Pay จำนวนเงินที่ได้รับคือ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยนะคะ 25% โดยดอกเบี้ยโดยรวมนะคะจะอยู่ที่ 41 บาท 11 สตางค์ ยอดชำระต่อเดือนนะคะจะเป็น 347 บาท 32 สตางค์ โดยเราจะผ่อนชำระเป็น 3 เดือนนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปกดตรงคำว่าขอใช้สินเชื่อ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าไปยังตารางแสดงภาระหนี้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมค่ะ ระบบเขาจะแจ้งรายละเอียดในตารางแสดงภาระหนี้นะคะ จะปรากฏเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็หมายเลขผู้ใช้งานของเราจำนวนเงินที่จะกู้ครั้งนี้นะคะ 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยแบบ 25% ลดต้นลดดอกนะคะ ตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่าจะเริ่มคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันนี้ โดยจะมีรายละเอียดเลยนะคะว่าผ่อนชำระแบบ 3 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้เรากดอยู่ที่หน้าที่เราเลือกจำนวนผ่อนที่ 3 เดือนนะคะ เขาจะบอกเลยว่าแต่ละเดือนนะคะ เราจะต้องจ่ายเดือนละ 347 บาท 32 สตางค์ แต่ละเดือนนะคะ จะตัดเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ตัดเงินต้นเท่าไหร่ แล้วก็ทั้งหมดเลยนะคะ ในระยะเวลา 3 เดือน เราจะต้องเสียดอกเบี้ยเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 41 บาท 11 สตางค์ ตรงนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆ จะแสดงให้เราเห็นหมดเลย เดี๋ยวเพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็อ่านข้อความตรงนี้ให้หมดเลยนะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับข้อความตรงนี้ ระบบเขาจะแจ้งเลยนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้วงเงิน ค่าปรับ ค่าติดตามทวงถามหนี้นะคะ เราทำความเข้าใจตรงนี้ดีแล้ว ก็กดย้อนออกตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกี้นี้เราไปดูที่หน้าตารางภาระหนี้มานะคะ ยังไม่ได้กดขอใช้สินเชื่อ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า 3 เดือนนะคะ แต่ว่าในคลิปจะเลือกผ่อนแค่ 2 เดือนนะคะ จะผ่อนเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้แถบสีแดงนะคะ มาอยู่ที่ตรงคำว่า 2 เดือนเรียบร้อยแล้ว ก็จะกดลงไปตรงคำว่าขอใช้สินเชื่อตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอเรากดตรงคำว่าขอใช้สินเชื่อเสร็จนะคะ ระบบจะพาเราเข้ามาอยู่ที่หน้าสัญญาเงินกู้เลย ที่หน้าสัญญาหน้านี้จะบอกเกี่ยวกับสัญญาให้สินเชื่อ SEasyCash เลขที่สัญญาเลขนี้ แล้วก็จะแสดงชื่อนามสกุลของเรานะคะ เพื่อนๆเลื่อนลงนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดต่างๆ ถ้าเราจะพยายามติ๊กถูกตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ โดยที่เรายังอ่านไม่จบ มันจะไม่ให้เราติ๊กนะคะ เราจะต้องเลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วอ่านลงไปให้หมดเลยนะคะ จะบอกทั้งรายละเอียดอัตราค่าธรรมเนียมค่าปรับรายละเอียดต่างๆ พอเราอ่านจนหมดแล้วนะคะ จนถึงหน้าสุดท้ายแบบนี้แล้ว ให้เราติ๊กถูกตรงนี้ให้ขึ้นเป็นสีส้มนะคะ พอเราทำความเข้าใจทุกอย่างได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าใจเงื่อนไขต่างๆแล้ว เรากดตรงคำว่าลงนามสัญญาได้เลยค่ะ พอกดลงนามสัญญาเสร็จระบบจะให้เรายืนยันตัวตนทันที โดยเขาจะส่งรหัสยืนยันไปให้ที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ ซึ่งจะเป็นเบอร์ที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับทาง Shopee ให้เราไปเปิดกล่องข้อความที่มือถือของเรา แล้วเอารหัส 6 หลักที่ใช้ในการเบิกวงเงิน SEasyCash นะคะ นี่นะคะจะเป็นข้อความจาก Shopee แบบนี้ ตรงนี้นะคะจะมีรหัส 6 หลัก ให้เราเอารหัส 6 หลักที่ได้มาพิมพ์ลงไปตรงนี้ พอพิมพ์เสร็จก็กดคำว่าต่อไปค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบอนุมัติวงเงินจำนวน 1,000 บาท โดยระยะเวลาการผ่อนจะแจ้งเลยนะคะว่า 2 เดือน โดยเงินนะคะจะถูกโอนเข้าไปที่ Shopee Pay ส่วนตรงนี้จะเป็นเลขที่เงินกู้ ด้านล่างนะคะจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับยอดชำระเงินรายเดือน เราจะต้องจ่ายเดือนละ 515 บาท 68 สตางค์ เป็นจำนวน 2 เดือนนะคะ จำนวนเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดนะคะ ในระยะเวลา 2 เดือนรวมกันเป็นยอดเงินทั้งหมด 1,030 บาท 57 สตางค์ ดอกเบี้ยโดยรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 30 บาท 57 สตางค์ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะ ต่อปีจะอยู่ที่ 25% เดี๋ยวเรากดไปตรงนี้นะคะ ตรงคำว่ากลับไปที่ SEasyCash ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าวงเงินคงเหลือของ SEasyCash ของเราแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะในคลิปมีอยู่ 15,000 บาท เมื่อกี้นี้กดถอนไป 1,000 นะคะ วงเงินคงเหลือที่สามารถใช้ได้จะอยู่ที่อีก 14,000 บาท ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราอยากใช้วงเงินตรงนี้อีกนะคะ เราก็กดเข้ามาเหมือนตอนต้นคลิปนะคะ เข้ามาอยู่ที่หน้านี้ เราก็กดตรงคำว่าสมัครขอสินเชื่อ แล้วก็ทำแบบในคลิปนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปพิมพ์จำนวนเงินนะคะ ว่าเราต้องการถอนเท่าไหร่ อย่างเช่น ต้องการถอน 3,000 เราก็ไปเลือกนะคะ ว่าจะผ่อนกี่เดือน 2 เดือน 3 เดือน พอเลือกวงเงินกับระยะเวลาที่เราต้องการจะผ่อนได้แล้ว ก็กดตรงคำว่าขอใช้สินเชื่อ ยืนยันตัวตน แค่นี้นะคะ เงินก็จะเข้าไปอยู่ใน Shopee Pay ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะพาไปดูว่าเงินที่เมื่อกี้นี้เราเบิก 1,000 นะคะ เรากดถอนออกมาจาก SEasyCash แล้ว ตอนนี้เงินเข้ามาอยู่ใน ShopeePay หรือยัง ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่แอป Shopee อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมาที่มุมขวามือล่างสุด กดตรงคำว่าฉัน จากนั้นให้มาตรงนี้จะมีคำว่า Shopee Pay เพื่อนๆจะเห็นว่าของในคลิปนะคะ ตอนแรกมีอยู่ 600 กว่าบาท เมื่อกี้นี้พอเราเบิกเสร็จนะคะ เงินจะเข้ามาอยู่ใน Shopee Pay เลย ตอนนี้ใน Shopee Pay นะคะ ของในคลิปจะมีอยู่ 1,682 บาท 7 สตางค์ เดี๋ยวให้เพื่อนๆกดลงไปตรงนี้นะคะ กดตรงคำว่า Shopee Pay เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดเงินใน Shopee Pay ค่ะ นี่นะคะ ตรงรายละเอียดเงินของในคลิปนะคะ ที่บอกเพื่อนๆตอนแรกว่าของในคลิปมีอยู่ 600 กว่าบาท ที่ตรงด้านล่างนะคะ เขาจะบอกเลยนะคะว่ายอดเงิน 1,000 บาทที่เข้ามาตรงนี้นะคะ เข้ามาจากสินเชื่อ SEasyCash ตอนนี้วงเงินสินเชื่อ SEasyCash ที่เราเบิกมา ก็เข้ามาอยู่ใน Shopee Pay เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการถอนเงินออกจาก Shopee Pay ให้กดตรงคำว่าโอนตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะทำการโอนเงินออกจาก Shopee Pay ไปเข้าบัญชีธนาคาร ให้กดลงไปตรงคำว่าไปยังบัญชีธนาคารตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าของในคลิปมีการเพิ่มบัญชีธนาคารอยู่ในระบบ Shopee เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกร หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีข้อมูลธนาคารอยู่ในระบบ Shopee ให้กดลงไปตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า Add New Wallet Link Bank Account นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงนี้เพื่อเข้าไปเพิ่มบัญชีธนาคารค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ให้กดรหัสผ่าน Shopee Pay นะคะ เดี๋ยวเราใส่รหัสผ่าน Shopee Pay ของเราลงไปเลย พอกดเสร็จนะคะ ทาง Shopee เขาจะให้เลือกนะคะ ว่าเราจะโอนเงินไปที่ธนาคารไหนนะคะ ที่ขั้นตอนนี้เราก็กดเลือกธนาคารที่เราต้องการได้เลย เราจะโอนเงินจาก Shopee Pay ไปเข้าธนาคารไหน ก็ให้กดลงไปที่ธนาคารนั้น พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปพิมพ์เลขที่บัญชีของเพื่อนๆนะคะ พิมพ์เลขที่บัญชีลงไปได้เลย ของในคลิปนะคะ มีการเพิ่มบัญชีกสิกรอยู่ในระบบ Shopee เรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะไม่ได้ทำการเพิ่มบัญชีให้เพื่อนๆดูในตอนนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มข้อมูลบัญชีนะคะ ก็ไปกดเพิ่มข้อมูลบัญชีได้เลย แล้วพอเพิ่มเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกดถอนเงินกันค่ะ ของในคลิปนะคะ มีเพิ่มมาไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคลิปจะกดย้อนออกที่ขั้นตอนนี้ ใครที่เพิ่มบัญชีธนาคารเสร็จแล้ว บัญชีที่เราเพิ่มเข้าไปก็จะขึ้นมาโชว์อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะเราต้องการให้ Shopee เขาโอนเงินไปให้เราที่ธนาคารไหน เราก็ติ๊กถูกลงไปตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะให้โอนไปที่กสิกรบัญชีนี้นะคะ ก็จะติ๊กถูกลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่ายืนยันเลยค่ะ จากนั้นระบบจะให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อเป็นการยืนยันการถอนเงิน เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่าน Shopee Pay ของเราลงไปเลย พอพิมพ์เสร็จก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้เลยค่ะ ที่หน้านี้เขาจะแจ้งเกี่ยวกับรายละเอียดการถอนเงิน ว่าเราได้ทำการถอนเงินจำนวน 1,000 บาท โดยตรงนี้เขาจะระบุนะคะว่ายอดเงินจะถูกโอนไปบัญชีของเราในวันที่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีแจ้งเอาไว้เลยนะคะ เพื่อนๆกดถอนเงินเสร็จ เพื่อนๆก็จะรู้นะคะว่าเงินจะเข้ามาที่เราประมาณวันไหน ให้เรามาดูที่ตรงนี้ได้เลยนอกจากนั้นที่ด้านล่างนะคะ เขาก็จะแจ้งไว้ด้วยว่าเราได้ถอนเงินจาก Wallet นะคะ โดยเขาจะโอนเงินไปที่บัญชีกสิกร เลขที่บัญชีบัญชีนี้ ระบบเขาจะแจ้งเลยนะคะว่าการถอนครั้งนี้มีค่าธรรมเนียมไหม ถ้ามีนะคะ เขาก็จะแจ้งว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะหักลบออกไปจากยอดที่เราถอนครั้งนี้นะคะ ของในคลิปครั้งนี้ยังอยู่ในเงื่อนไขของการถอนฟรีนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะไม่มีค่าธรรมเนียม ยอดเงินที่จะโอนเข้าบัญชีของเรานะคะ ก็เลยจะเป็น 1,000 เลยนะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลย ด้านล่างนะคะจะแจ้งเลขที่ทำรายการ และถัดมาอีกช่องหนึ่งจะแจ้งเวลาที่เราสร้างคำสั่งการถอนเงิน ตอนนี้เพื่อนๆก็รอนะคะ รอให้ถึงวันที่ตรงนี้นะคะ ที่ทางระบบเขาแจ้งไว้ว่าจะโอนเงิน 1,000 นี้มาให้เราเมื่อไหร่นะคะ เราก็คอยเช็คที่บัญชีธนาคารที่เรากรอกลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการถอนเงินออกจาก SEasyCash แล้วเงินนะคะจะไปเข้าอยู่ใน Shopee Pay แล้วเราก็ไปถอนจาก Shopee Pay เข้าบัญชีธนาคารของเรา เพื่อนๆสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยนะคะ ที่กล่องข้อความของทาง Shopee นะคะ ว่าการโอนเงินสินเชื่อสำเร็จนะคะ วงเงิน SEasyCash ได้เข้าบัญชีของเราเรียบร้อยแล้ว ระบบเขาจะมีแจ้งมันจากในกล่องข้อความด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบเขาจะมีแจ้งว่าวันครบกำหนดชำระคือวันที่ 5 ของทุกเดือน เพื่อนๆเบิกเงินของเขามาใช้แล้ว อย่าลืมไปชำระภายในวันที่ 5 ของทุกเดือนด้วยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ